สวัสดีครับผมบ้านเฮาพารวยสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคน ตอนนี้แอดก็มาอยู่วัดปู่07ที่มาตามแนวทางของปู่07เนาะครับท่านผู้ชมใกล้โค้งสุดท้ายเข้ามาแล้ว งวดวันที่17มกราคม2566เด้อพี่น้องเด้อเข้าไปรับเข้าไปส้มข่อยเบิ่งแนวทางนำกัน ว่าปู่07หรือว่าปู่หนองหลักเฮาสิให้แนวทางแบบใดตัวใด ปู่07ปู่หนองหลัก หรือว่าปู่สายตัด ตัดตัวใดออกตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ก่อนเด้อ มาเอาชุดลับว่ะ
ครับผมชุดลับ
ชุดลับ
เด็กลับมาแล้วครับผม
ชุดลับ ชุดลับคำนวณผิด <laughs>
คำนวณผิดคำนวณจังไหนเขาจังนั้นเนาะ คำนวณผิด
อันนี้คำนวณถูกแล้ว
คำนวณถูกว่ะ
คำนวณถูกมันจะเป็นตรงนี้
ครับผม
คำนวณถูกจะเป็นตรงนี้
ครับผม
ถ้าคำนวณผิดแบบเนี้ย ถ้าคำนวณผิด แต่ก็เดินอยู่ได้
เดินดีมั้งครับผม
คำนวณผิด ถ้าคำนวณผิด ถ้าคำนวณผิด เป็นศูนย์
ครับผม เป็น 4เป็น 0เป็น 6อันนี้นี่ตัวนี้คำนวณผิดมั้งครับผม คำนวณผิดนี่เข้าตลอด
บนล่างกับบน
ครับผมเขาบ่ล่างกับบนนะครับผม
จับใส่กัน
ครับผม
ตัวนี้กลับก่อน
ครับผม
เอาตัว
อันนี้นี่เป็นบนบ่ครับผม
บนล่าง
บนล่างครับ
บนล่าง
อันนี้จับคู่แล้วบ่ครับนี่
บนล่าง ไม่ได้วิ่งความมาอาจารย์
เดี๋ยวเรียกวิ่งหามาตัดทีหลัง
ครับผม
บนล่าง
หามาตัดทีหลัง อันนี้ชุดแรก
ครับผม
สอง
54
ชุดสองเอาตัวคำนวณผิดป่ะครับ
59 55 64 69 65
คำนวณผิด บนล่าง
04
ครับบนล่าง
ชุดลับ
09
เอาเลขที่ตรงกัน เอาเน้นที่เลขตรงกันก่อนเนาะ มีตรงกันกันมีตรงกันตัวนี้
0
ครับผมเอาเลขจับเลขที่ตรงกันมันมาครับผม
05
เอาเลขตรงกัน
1 5 เอา หนึ่งเก้าตัวนี้19
จับเลขตรงกันมีอยู่ห้าคู่
มีหาคูณมาครับผม มี54 564
เอาเลขมาตัด
ครับ
เอาเลขมาตัด ตัด ตัดตัดตัด ตัด
พี่น้องพี่ครับผม
ตัดให้เห็นเลย
ตัดให้เห็นเห็นเลยครับผม
โอ้ตัด
ตัดเหลืออยู่69 09 19วันนี้ตัวนั้นก็60
64ก็ตัดตัวนี้
ตัดหมด
64ก็ตัด
เด่นบน
64
เด่นบนได้พี่น้องที่ครับผม
เด่นบนยัง901คือเก่า
สามตัวบ่ครับจาก
เด่นบนยัง 901 คือเก่า
14 ก็ตัด
901 เด่นบน
15 ก็หนึ่ง
ครับผม
ตัด 15 อ่ะ 05 ก็ตัดบ่ครับ
ตัดหมด
05 ก็ตัด
วันนี้เหลืออยู่
04 ก็ตัด
สอง สาม สี่ เหลืออยู่แปดคู่ครับ
56 ก็ตัด
เอา 00 บ่ตัดบ่ครับ
ถ้าเผื่อมันเลขที่ว่ามัน ถ้าเผื่อมันออก
เผื่อมันมา 00 นะครับอาจารย์ เอาวันนี้ผมจะเอาร่วมกันด้วยบาทเอาแต่ชุด
บัดนี้เด่นบน อันนี้ก็เด่น อันนี้บนเลย บน
ครับผม
บนเด่น
โอ้ อันนั้นเป็นบน
ตัวนี้เป็นบน
ครับผม
บน
โอ้
บัดนี้เด่นล่าง เด่นล่าง
เด่นบนมี
เด่นบน 6
9
นี่เด่นล่าง
09 19 เด่นบนเด้อพี่น้องที่ครับผม
ถ้าคัดมาแล้ว เด่นบนก็เหลือ เด่นบน 69
ครับผม
09 19
เด่นบนนี่สิมีอยู่ 901
16
บัดนี้เด่นล่างบัดนี้
9
เด่นล่างมี เด่นล่างมีแต่หก สูตรนี้มีหก มีหกชุดเดียว
มีหกตัวเดียว
เออ มี 60 06 16
ครับผม จับคู่กับ 60 61
เด่นบนเหลือแค่นี้เด่นบน
ของ
เด่นสี่คู่ครับผม
เด่นบนเหลือแค่นี้เลย
ครับผม อ่ะ พี่น้องเอฟซีครับผม ตัดออกแล้วครับพี่น้องเอฟซีครับผม ตัดออกเหลืออยู่ อ่ะ บ่หลายหางพี่น้องเอฟซีครับผม
ตามสูตรนี้นะ อันนี้ว่าสูตรนี้นะ
เอา 59 ก็ตัดตัวนี้
บ่ว่าสูตรอื่นเลย 55 ก็ตัด ว่าตามสูตรนี้
ครับผม
เออ
9 ก็ตัด เอาสูตรบนนี่ตัดหมดตัวนี้
อ่ะครับพี่น้อง
ถ้าตัวเด่น ตัวเด่นมันก็จะเหลือแค่นี้ เด่นมัน ตัวเด่น เด่นบนนะ
ว่าผมไม่ได้เขียนใหม่แล้วนี่
เด่นบน
เออ
เด่น ผมเกี่ยวตัว
เดี๋ยวตัวนี้มาครับผม
เออ
69 กับ 09 ดีกว่าครับ
ว่าเหลือเด่น 19 กับ
เอาไปรวด <laughs> ไม่ได้กินไม่ได้ สามคูณหรอก
เออ
อ่ะครับผม นี่ครับผม ตัดออกมาแล้ว เหลืออยู่
ถ้าวิ่งไปที่ศูนย์ ตามสูตรนี่นะ
ครับผม เน้นที่ศูนย์เนาะ เด่นศูนย์ เด่นที่ศูนย์เด้อพี่น้องที่ครับผม
ศูนย์นี่เลขล่างตรง
ครับผม
เลขล่างก็ตัวนี้ นี่ตัวเน้น
ครับผม
69นะเด่นล่างตัวเด่นแค่ตัวนี้แหละ
ครับผม
ตัวนั้นเป็นตัวรอง
60
66เป็นตัวรอง
ครับผม
พ.ศ. ใหม่ถ้าเผื่อมันมา
พ.ศ. ใหม่ 66แล้วครับ
เออ
เอาละครับพี่น้องพี่ครับผมนี่ปูตัดออกมา
นี่แหละชุดลับเหลือแค่นี้นะชุดลับ
เหลืออยู่
โอ้ชุดลับ
เออ
เด่นบน
ชุดลับเหลือแค่นี้ละ
อันนี้คัดออกมาแล้วบ่ครับนี่
เออคัดเป็นล่างตัวนี้
โอ้นี่คัด อันนี้เป็นล่างคัดออกมาแล้ว อันนี้บน
เออเป็นล่าง
ครับผม
อันนี้บน คัดออกมาเหลือแค่นี้
บน เหลือสามคู่
คัดเอา
ล่างเหลือสี่คู่
คัดเอาตามเลขเด่นเลย
ครับผม
คัดเอาตามเลขเด่น
ครับคัดเอาตามเลขเด่น
เออมันเพคำนวณถูกกันนี่ละ
ครับ เอาพี่น้องที่แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องนี่ครับผม
ปีที่แล้วแปดงวดยังบ่หลุดติครับ
เออ
ตัดออกมาเหลือชุดลับ
ปีใหม่จะเดินต่อวะ
เด่นบน 901 เน้นที่ 1 จับคู่กับมี 6 กับ
พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อชุดลับของปู่07ส่วนเด่นบนก็901ส่วนเลขวิ่งก็ให้วิ่งศูนย์นะพี่น้องเด้อคัดออกมา แล้วเอาตัดตัวเด่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาตัดตัวเด่นก็มี69 09 19ได้อพี่น้องเด้ออันนี้บนล่างวิ่งหกล่างวิ่งหกจับคู่ก็มี6006 61 66ปูเน้นให้60หางเดียวเม็ดเดียวเป็นแขนได้อพี่น้องเด้ออันนี้ชุดลับของปู่07ได้อพี่น้องเด้อเอาถ้ามากระจัดตะขัดกระพานก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านเฮาพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม